ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ หนึ่งแถม สอง เพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท เท่ากับวันละ ยี่สิบ บาทนะคะ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ ศูนย์ เก้า หก สอง สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า ห้า ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ บอยตอนที่คุณชัชชาติได้คะแนนเยอะคนก็ตกใจนะคะ แต่พอมาถึงสกปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยกวาดไป ยี่สิบ นะคะแล้วก็พรรคก้าวไกลก็มากกว่า สิบ โดยที่ประชาธิปัตย์เนี่ยฝ่ายสลิมเนี่ยสูงสุดคือ เก้า
ครับ
ที่เหลือนอกนั้น สอง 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 บอยมองดูผลลัพธ์ของสกตรงนี้ว่ามีนัยยะทางการเมืองยังไงคะ
มีมากเลยครับ แปลว่าคนกรุงเทพแสดงอารมณ์ทางการเมืองหรือ political sentiment ออกมาให้ปรากฏนะฮะ ว่าต้องการฝ่ายที่ตรงข้ามรัฐบาล หรือว่ามีความเบื่อทั้งการเมืองเบื่อทั้งรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่พอใจกับฐานเสียงเดิมนะฮะ
ค่ะ
พรรคการเมืองเดิมๆนะฮะ ซึ่งพรรคการเมืองเก่าแก่ หรือว่าพรรคการเมืองของรัฐบาลนะฮะ เช่นพลังประชารัฐ หรือพรรคประชาธิปัตย์อาจจะไม่ตอบโจทย์ความต้องการของกรุงเทพนะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆคนกรุงเทพไม่ได้หวังให้สกมาช่วยอะไรมากมายหรอกครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ทางการเมืองนะฮะซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งไม่ถูกใจคนกรุงเทพจำนวนมากนะฮะ ที่กำลังเบื่อรัฐบาลเบื่อการเมืองอย่างที่สุดนะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่สังกัดพรรครัฐบาลไม่ว่าเป็นประชาธิปัตย์หรือพลังประชารัฐจึงได้คะแนนน้อย
ใช่ครับ
แต่ในขณะเดียวกันคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามรัฐบาลทั้งสองพรรคมาลิ่วเลยนะครับ
ใช่ฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องลงแรงมากครับ
อืม
เพราะว่าคนเบื่อ
ก็เลยทำให้เพื่อไทยเขาสามารถที่จะฉลองชัยชนะได้
ใช่ครับ
ทีนี้พอมาถึงฝ่ายสลิมสามคนนะครับ ก <coughs> ารที่ดรเอเนี่ยได้มาเป็นที่สองเนี่ยบอยมองการที่ได้ที่สองของดรเอยังไงครับ
คือต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ว่ากทมมีฐานเสียงพรรคประชาธิปัตย์อยู่แบบอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นี่ก็ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือว่าดรเอเนี่ยตอนแรกๆเขามาด้วยท่าทีแบบคนขี้โม้สักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ไปพลาดท่าเรื่องอะไรนะฮะ สายตรงไอน์สไตน์อะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ
ค่ะ
ก็ ก็ทำให้กลายเป็นเรื่องตลกขบขัน แต่ตอนหลังเขาก็แสดงท่าทีที่เจียมเนื้อเจียมตัว ไม่ ไม่
แต่เขาขยันลงพื้นที่มากเลยนะ
ลงพื้นที่นะฮะ ลงพื้นที่เจียมเนื้อเจียมตัวลงพื้นที่ ซึ่งมันมีคะแนนสงสาร
ค่ะ
นะฮะ มีคะแนนสงสารจากการที่เปลี่ยนท่าทีในการหาเสียงไม่ขี้โม้จนเกินไป
ค่ะ
บวกกับ อ่า อะไรฮะ คะแนนฐานเสียงของประชาธิปัตย์เดิมที่มีอยู่ แม่ยกประชาธิปัตย์ในกทมมีเยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ
นะ ก็เลยทำให้ เอ่อ เขามาเป็นที่สองครับ
ตกลง Prince Effect เนี่ยไม่มีใช่ไหม
มีครับแต่ว่าไม่มากพอครับ
ไม่มากพอที่จะดึงคะแนนดรเอเขาก็เลยมาเป็นที่สอง
ครับ
คราวนี้มาดูคุณสกลทีกับคุณอัศวินนะครับ ในตอนแรกเนี่ยโพลทั้งหลายเนี่ย ก็ออกมาว่าคุณอัศวินเนี่ยอยู่เหนือสกลที แต่พอมาคะแนนออกมาจริงๆคะแนนของสกลทีชนะคุณอัศวิน บอยคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นโพลผิดตั้งแต่ต้นหรือว่ามันเกิดการบูสต์ หรือว่าการที่คุณอัศวินอยู่กับที่แต่คุณสกลทีเขาก้าวหน้า
คือ มันมีกระบวนการอยู่หลายอย่างนะที่เกี่ยวข้องแต่ขอให้ดูว่า โลกออนไลน์เนี่ยจะชี้นำโลกออฟไลน์นะฮะ
ค่ะ
อย่างเลือกตั้งที่ฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับที่ที่ทายาทของมาคอสขึ้นมาได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็แบบเดียวกันนะฮะ คุณสกลทีเนี่ยทำเรื่องการตลาดดิจิทัลหรือออนไลน์โซเชียลมีเดียค่อนข้างเก่งนะ
เก่งกว่าคุณอัศวินเยอะ
เก่งกว่าคุณอัศวินอย่างชนิดเทียบกันไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อาศัยความหนุ่มกว่าบวกกับทำการตลาดดิจิทัลเก่งกว่าพูดก็เก่งกว่านะฮะ
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดกระแสขึ้นมานะครับในอีกฟากหนึ่งก็มีขบวนการมืดบางอย่างที่ ปล่อยข่าวลือช่วงสุดท้ายที่จะทำร้ายทางคะแนนเสียงคุณอัศวินอยู่เหมือนกันนะฮะ มันก็หลายสาเหตุพร้อมกันนะครับ
ค่ะ แต่ตอนนั้นเนี่ย นิด้าโพล แล้วก็โพลอื่นๆอีกหลายโพลเนี่ย เท่าที่บอยสังเกตดูเนี่ยตอนนั้นคะแนนคุณอัศวินเหนือกว่า
เหนือกว่า
คุณสกลทีใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับแต่ว่าโพลเนี่ยอย่างที่บอกว่าโดยกฎหมายเลือกตั้งของกกตเนี่ย
สุดท้ายเปิดเผยไม่ได้
เจ็ดวัน ฮะห้ามเปิดเผยเจ็ดวันสุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยโพลครั้งสุดท้ายก็คือภายในเจ็ดวันเนี่ยกระแสโลกออนไลน์มันเปลี่ยนเร็วมาก
เปลี่ยนไปมากสำหรับคุณสกลทีคะแนนเขาขึ้นอย่างชัดเจนแต่คะแนนคุณอัศวินนั้นอยู่กับที่
ครับ ใช่ซึ่งโพลที่มันเป็นของก่อนหน้านั้นเจ็ดวันมันอาจจะไม่ตรงกับสภาพที่เป็นจริงตอน
ค่ะ
ใกล้เลือกตั้งนะฮะ
แต่ตอนนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเบอร์ไหนเมื่อรวมแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของคุณชัชชาติด้วยซ้ำไป
ถูกถูกครับถูกครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ พูดง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่าลงเพียงคนเดียว หรือลงหลายคนแต่ว่ารวมใจกันเพื่อจะลงคะแนนให้เบอร์เดียวยังไงก็ไม่ชนะใช่ไหมครับ
ไม่ชนะ
เอาล่ะ ทีนี้อีกคนหนึ่งคุณรสนา คุณรสนาถึงแม้ว่าจะได้คะแนนไม่มาก แต่คุณรสนาสามารถเอาชนะคุณสิทธาได้ บอยมองตรงนี้ยังไงคะ
คือคือคุณรสนายังมีตัวตนมากกว่าคุณสิทธานะ
อ๋อเหรอ
อ่าอย่างน้อยก็ก็เป็น เอ็น จี โอ ต่อสู้อะไรบางอย่างมาก่อนนะฮะ
ค่ะ
ในขณะที่คุณสิทธาเป็นนักการเมืองที่ยังไม่ได้มีอะไรเป็นผลงานมากมายนะ
ค่ะ
เพราะความที่คุณรสนามีความเป็นประวัติความเป็น เอ็น จี โอ ต่อสู้มาก่อนบวกกับมีแรงหนุนจากทางกลุ่มพันธมิตรทางสันติอโศกบ้างเนี่ยนะฮะก็ก็ทำให้มีฐานเสียงในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ด้วยความมีตัวตนที่เดิมมีนะฮะก็เป็นจุดที่ขายได้อย่าลืมว่าคุณรสนาเขาก็เคยได้สวเป็นเบอร์หนึ่งเลย
ค่ะ ถูกต้อง
นะฮะ
ทีนี้เรามาดูเรื่องของ ดรเอสกลทีแล้วก็คุณอัศวินเนี่ยนะ
ครับ
คุณอัศวินนั้นพูดชัดเจนละ พักผ่อนละไม่เอาละกลับไปอยู่ครอบครัวละ
ครับ
แต่สำหรับคุณสกลทีกับดรเอเนี่ยเขายังมีโอกาสยังมีอนาคต บอยคิดว่าการที่เขาแสดงตนได้ขนาดนี้เนี่ย โอกาสในสนามใหญ่เขามีสูงไหม
เอ่อ น่าจะมีครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นเลือกตั้งสสครับ
อือฮึ
นะฮะ เขาก็อาจจะสวิตช์ไปลงเลือกตั้งสสจะเป็นระบบ เขตหรือว่าเป็นระบบบัญชีรายชื่อผมก็ยังไม่ทราบนะฮะแต่ว่าโอกาสมีครับ
ค่ะ แต่สกลทีนี้เขาเคยเป็นสสเขตมาแล้วนะ
ครับ
ก็คือเคยชนะเขตมาแล้ว
ครับ
นะแล้วก็ สำหรับดรเอลงลงพื้นที่ขนาดนี้ก็ ถ้าเกิดลงเขตก็ไม่เลวเลยแต่ถ้าเกิดลงบัญชีรายชื่อเนี่ยพี่ว่าทั้งสองคนนี้คงจะได้รับเกียรติจากพรรคที่เขาอยู่ด้วยให้อยู่อันดับต้นๆนะ
ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
หลายคนมองไปไกลถึงขนาดที่เรียกว่า <coughs> เป็นแคนดิเดตของรัฐมนตรีเลยล่ะในกระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง
ก็เป็นไปได้ครับ
เอาล่ะทีนี้มาดูว่า คะแนนอย่างนี้ มันจะส่งผลกระทบกับพรรคร่วมรัฐบาลในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นปีหน้าไหม
ผมผมพูดอย่างนี้นะฮะ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไประหว่างทางก็ได้นะครับ
ค่ะ
แต่โดยทั่วไปเนี่ยผลเลือกตั้งผู้ว่ากทมอย่างสมัยคุณจำลองศรีเมืองนะลุงจำลองเนี่ยนะครับ ชนะเลือกตั้งผู้ว่าถล่มทลายแล้วก็ทำให้พรรคพลังธรรมเนี่ยได้มาสี่สิบกว่าเสียงในกรุงเทพหลังจากนั้นในอีกไม่นานนะฮะ คือ เอ่อการแสดงอารมณ์ทางการเมืองของคนกรุงเทพเนี่ยมันเกาะกับพื้นที่นะฮะแล้วแต่ว่าเปลี่ยนแปลงเร็วนะถ้ายังรักษาโมเมนตัมแบบนี้ได้อยู่นะฮะ พรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลมีโอกาสจะชนะในกรุงเทพได้ค่อนข้างมาก ยกเว้นว่ามันมีเหตุการณ์แทรกบางอย่างหรือมีอะไรที่ทำให้กระแสมันเปลี่ยนนะฮะแต่ ถ้า อะไรยังไม่เปลี่ยนอยู่เนี่ยนะครับผมคิดว่าพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์เนี่ย ควรจะต้องไปทบทวนตัวเองให้หนักว่าจะทำยังไงให้มันดีขึ้นไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะ ไม่เหลืออยู่เลย
คือตอนนี้เนี่ยถ้าจะว่ามันคือการแลนด์สไลด์ในกรุงเทพใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าพรรครัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตามที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แลนด์สไลด์ในการเลือกตั้งทั่วไประดับสสเนี่ยก็สามารถเกิดขึ้นได้ใช่ไหมบอย
เกิดครับเกิดครับเกิดแน่นอนฮะ
เกิดแน่นอนโอ้โห ถ้าบันไดขั้นที่สองก็คือแลนด์สไลด์ในการเลือกสสและบันไดขั้นที่สามจะเกิดอะไรขึ้น เอาละ <coughs> ทีนี้มาพูดถึงหมอวรงค์นิดหนึ่ง
ครับ
หมอวรงค์บอกว่าคะแนนที่ได้เนี่ยถึงแม้ว่าคนที่อยู่ฝ่ายสลิ่มเนี่ยจะได้คะแนนสองแสนกว่าๆรวมกันทั้งหมดแล้วยังไงก็ไม่สามารถที่จะสู้คุณชัชชาติได้ แต่คุณหมอวรงค์บอกไม่ตำหนิคนที่ลงสมัครรับเลือกตั้ง แต่ขอตำหนิสามปอ บอยฟังคำพูดหมอวรงค์นี้แล้วบอยคิดยังไงคะ
ผมว่าก็มีส่วนถูกนะครับ
ค่ะ
คือสามปอก็ตั้งแต่ยุคคสช.จนมาถึงยุคนี้ก็ยังเป็นสามปออยู่นะฮะ คราวนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าไม่ได้เกิดการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งจนหลังเลือกตั้งแล้วก็ยังไม่มีการปฏิรูปอะไรตัวอย่างที่ชัดที่สุดก็คือเรื่องตำรวจ ตำรวจเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องการปฏิรูปไม่ว่าจะฝั่งแดงฝั่งส้มฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ที่จริงเขาตั้งก่อนที่จะตั้งคณะอื่นเลยนะ
ฝั่งฟ้า แต่มันไม่เกิดการปฏิรูปจริงๆมันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรจริงๆเกิดขึ้น
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนผิดหวังนะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่ารัฐบาลเนี่ยคือเรื่องที่เป็นเรื่องหลักๆที่มันเป็นโครงสร้างซึ่งมันไม่ยุติธรรมในสังคมเนี่ยนะฮะซึ่งมันควรได้รับการแก้ไขเนี่ยนะฮะรัฐบาลไม่แตะเลย นะ
อืม
ไม่แตะเลยนะครับทำให้ ทำให้ประชาชนรู้สึกว่ามันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะฮะเพราะเราก็อยากเห็น สายลมของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ คนมีสิทธิ์ออกเสียงเนี่ยรู้สึกว่าเป็นการโหวตเพื่อลงโทษรัฐบาล
อืม
นะก็เป็นจริงดังนั้น